ส
Allez, là-bas.
ขอบคุณนะคะลูกๆ ไล่แมลงวันอุ้ย
เขากินแบบไหน
<laughs> สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง
นี่
มื้อนี้ขอม่วนจักมื้อเด้อ
เป็นอย่างตะดมบ่บัดนี้ ดมอมกลืนบ่บัดนี้
มาครบมา
หมายหมายชาติกับแม่
อืม เออ
โอ้ย
โอ้ยเป็นอีหยัง
เอาไว้สักพักหนึ่งก่อน
เออ
อมดัง
จักอะไร อันดา
เคยกินของนอกบ่
พ่อเราบ่เคยกินสีนั่น
ตาไหลเลย
กระดาษอ๋อกระดาษ
เออ
ลูกก็พอลูก
เออ
ก็พอแม่
กระลาดกระลาดกระลาด
เออ
อะไรแมลงวันน่ะ มาเด้อ
บรรยากาศ
กินข้าว
บรรยากาศยามแลงจ้ะ
อากาศยามแลงบ้าน
มื้อนี้มื้อในบ้านบ่าวเคนสาวติ๊กคนหลายเด้อมื้อนี้เด้อครบพ่อแม่ลูก ญาติพี่น้องคนหลายจ้ามื้อนี้บ่ได้เหงาสามพ่อแม่ลูกเด้อมื้อนี้
Garde là-bas, garde là-bas, garde là-bas.
เอาไว้ตรงนั้น
Garde là-bas, autrement je mange tout.
อืม
ให้ไอ้เหงา
มาอยู่ใกล้ๆป้าป้าจะให้ไอ้เงา
จองแล้วนะแม่คิดว่า
ไข่
มามาพี่น้องยามแลงนำกันจ้ะ
แม่บอกแม่ว่าอยู่เอาไข่มาใส่ไข่มันมีสองลูกก็พอดี
มะกอก
จุ่มเมืองป้อฮะปลาปรุงเมืองเสีย
มันคือมะกอก
ซอยจุกับต้มเป็ดจ้ะพี่น้องจ๋าหนังไก่ทอด
Allez.
มา
ต้มเป็ดใส่บะกอก
ต้มเป็ดมะกอก
อืมอร่อยสุดยอด มาเด้อจ้ามาเด้อ
Du canard.
อืมดีกัน
มะกอก
ใส่บะกอกสดน้ำ
น้ำมันร้อน
แม่เอาพริกอ่อน
มื้อนี้มาแซ่บมาม่วนเด้อจ้ะมื้อนี้นานๆมีโมเมนต์บรรยากาศแบบนี้ ถ่ายเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้
ถ่ายเก็บไว้ ถ่ายอ้างพี่น้องนำมื้อนี้
ส่วนครัวเราเยอะ
มีทุกผัก
มีทุกผัก เครื่องดื่มเฮากับเพียบ มื้อนี้บ่าวเคนสาวติ๊กขอม่วนเด้อมื้อนี้เด้อเหงาอยู่นานละสามพ่อแม่ลูก
นี่สามพ่อแม่ลูกเนาะ
ไปใส่แล้วผู้นึง
ติ๊กน้อย
เดี๋ยวต้องใส่กา
บรรยากาศจังหน่อยก็ที่พากันเปิดเพลงแล้วเปิดเพลงก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศยามแลง อากาศบ่ฮ้อนบ่หนาว ค่ำแล้วก็ยังบ่นอนแมงวันก็ได้กินแล้วก็มาโลด
เก้าอี้ตัวเองนั่งได้เช็ดอีกมาวางนี่
อ่ะเจ้าติ๊กก็สิขอตัวไปกินเด้อจับบัดนี้ค่ะ จังหน่อยต้มเป็ดเฮาจากซีสิได้สดฮ้อนๆเป็นเย็นซะก่อน
มาต้มเป็ดเปื่อย
สดน้ำฮ้อนๆบ่
ๆน้ำมันฮ้อน
บรรยากาศยามแลงกำลังบ่หนาวมื้อนี่กำลังดีอากาศ
อากาศก็ดีพอดีตอนเย็น
บ่ฮ้อนบ่หนาว
บ่ายๆร้อนมาก แต่ไปเก็บหอยก็ได้อยู่นะ ด้วย
<laughs> ไอได้อ่านคอมเมนต์แล้วบ่ ไอคอมเมนต์อหย่างนั้นเมื่อกี้นี่ ว่าป้าป้าว่า
ฝรั่งยืนคุม กลัวไอ้ฟอ
<laughs> เออ ไอ
เจอไอ้ฟอ
บรรยากาศ เอาลุยนะแม่น้องอันดาลูกกินต้มเป็ดหรือกินซอยจุ
เอาเลย
นี่เอาทำแขนยาว
ทำแขนยาว
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนโอ้ยสังสรรค์กัน ม่วนกุ๊บ ไม่ได้สัมผัส ไอความ ม่วนแบบนี้มานานแล้วจ้ะ ม่วนกุ๊บเมื่อคืนนี่หัวกันไป จะตื่นเช้ามาผมเมลดาพี่น้องจ้ะ มาขุดปูอีกแล้วผม <laughs> วานได้สี่หาตัวเนาะพี่น้องไปเบิ่งคลิปที่เห็น แม่ว่ามาเอาอีก มันบ่พอป่น มาแต่เศร้าๆผม เอาเค็งก็สิมาตัดไม้ไปทำข้าวหลามจ้ะผม ถึงทางไปเฮาพี่น้องจ้ะ แบบนี้เลยเด้อ ผ่าดงดอกไม้ ดอกหญ้าจ้ะ แบบนี้ไปเลยเอ้ยกล้องกระบอกโฟกัส แม่ก็มาแต่เช้าเลย มาลุยปูต่อแม่วะ นี่ก็สิเตรียมไม้ทำข้าวหลาม เผาช่วงเที่ยงๆพอละ โอเค แม่ได้กี่ตัวแล้ว สี่ วัด มาแป๊บเดียว เช้านี้นั่งกับพื้นเลยโห นั่งเหยียดขาเลย โอ้ยดอกอันนี้งามงาม เหมือนดอกซากุระเลยนะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า บ่หนาวแห้งปานไหนแต่แค่เย็นๆ เดี๋ยวเราค่อยหาเก็บผักบวบไปต้มกินกับป่นกระปู ใส่บ่าวเคนคิดว่าจะเอาลำใด
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้า
สวัสดียามเช้า
เป็นไหนเมื่อคืน
โอ้
ม่วนกุ๊บ
มันปุ๊บ
แห้งเลย ก็เอิ้นว่าอย่างอะ เกือบบรอด
มันละ
หมดไปสองลัง นานๆจะได้เจอพี่น้องจ๋าความสุขแบบนี้ จัดไปเต้อ
มาหาไม้ไผ่เอ็ดข้าวหลามเนี่ยสองลำมันได้ไหม
เอาลำไหน นี่ เราต้องดูไผ่ที่ไม่แก่มากจ้ะไผ่ปีนี้แหละที่มันเพิ่งเป็นต้นอ่อนๆนะเนาะ
นี่
นี่ต้นนี้โอ้ยมันคือคดๆงอๆพอป่นแล้วแม่วะข้างในผูกก็ได้บอกเคนที่เห็นไว้ค่ะแต่มันจะเอาออกยาก
นี่ นั่นแหละนั่นแหละ
บอกเคนกำลังเล็งอยู่ว่าจะเอาต้นใด
นี่คืออันนั้น
คำนวณว่าจะตัดง่ายตัดยากนำจ้ะ
มันบ่ขึ้นไปหาคนเด้อ
เป็นไผ่ บ้านหรือว่าไผ่สีสุก
ติ๊กอยู่นี่แหละ
เป็นไผ่อันนี้เนาะไว้ทำข้าวหลาม
โอเคหาก่อน
ไป บอกเคนมันบ่ได้เมนูแซ่บปันแม่กินบ่
อะไรเฮ้ย
หน่อไหม
เอ้า
อันนี้
เกือบเหยียบ
เออหมานบ่ล่ะ
เตี้ยใส่บวบเตี้ยใส่บวบเนาะ
แม่น นี่ อันนี้ เออ พี่น้องจ๋า
<laughs> เออ
นี่เด้หน่อบักใหญ่หน่อเดียว
บ่เห็นได้นี่
พอแกงเลยนี่
นั่นน่ะ
ต้องถามแม่ก่อนนะแม่จะกินแน่ถ้าบอกกินก็
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
มาติ๊กเข้ามาเอา
แม่นไป
ไปเดี๋ยวที่ไปหาตัดไม้ไผ่ข้าวหลามก่อน
ลุยเลย แม่เดี๋ยวปล่อยบอกเคนตัดข้าวหลามไป แต่ว่าที่ถ่ายพี่น้องเหมือนที่ตอนเผาแล้วผลเอ้ยตอนขั้นตอนการเผาพนเนาะบอกเคนเนาะ
นี่
เอาเช้าหนึ่งมาสวัสดียามเช้าก่อน อ้าวบอกเคนลาพี่น้องก่อนจ้ะ <laughs> เมื่อคืนทำวีรกรรมไว้เยอะ <laughs> ม่วนกุ๊บ
<laughs> เอาครับ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนและครอบครัวหน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มีตื่นได้2-3 คนที่เหลือลุกบ่รอดพี่น้อง